I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และพี่น้องชาวรถบัสรถบรรทุกท่านครับ โรงเรียนสมเด็จครับ รถโรงเรียน คันนี้ฮีโน่แท้นะครับ ยาง900ยางใหม่ครับ ยางดีอยู่ครับ ดีสโตน ยางยังสวยครับคันนี้ ร้านกาแฟว่าไงครับ มีใครสนใจไหมคันนี้ มีใครสนใจนะครับทำร้านกาแฟทักได้เลยครับ สีบางๆครับ ตู้เหล็ก อันนี้ก็อีกคันนะครับ ตู้กาแฟ ทำร้านกาแฟนี่ต้องใช้ทรงนี้นะครับ ใครสนใจก็ รีบทักเลยครับก่อนตัดนะครับ ไม่เอาเครื่องก็ใส่ต้นครับ ไปเฉพาะตู้กับบอดี้อย่างเงี้ยนะครับ ใครหาอยู่ก็ รีบเลยนะครับ เข้ามาได้เลย ไปดูรถโรงเรียนต่อครับ พื้นมีเนียมครับ โอ้รถคันนี้จอดนาน ว้าว เครื่องฮีโน่ครับ หายากนะครับตัวนี้ คลาสสิกไหมพี่น้อง นี่แหละครับคลาสสิกของแท้นะพี่น้องนะ สภาพโดยรวมโอเคครับคันนี้ พื้นมีเนียมได้มาเรียบร้อยแล้วครับเป็นเพจ ปีเนียม ถอดบอร์ดตีเคาน์เตอร์ ทำโต๊ะอย่างเดียวครับ บอร์ดทรงนี้มันได้แล้วครับหันเข้าหากันเฉยๆครับกลับทางนะครับวางได้ประมาณ6โต๊ะนะครับ ด้านหน้าโซนด้านหน้านี้ก็ทำเป็น เคาน์เตอร์นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ไปครับ ตั้งแต่นี้มา แบ่งมาสักถึงตรงนี้ครับ สวยเลยพี่น้องทรงนี้ใครหาอยู่ ทรงคลาสสิกอยู่แล้วครับตู้ คันนี้ราคา ยกคันเลยนะครับ 180,000 ครับ คันนี้จะราคาโดดเพราะว่า เครื่องคัสซี ใหม่นะครับ ต้องบอกพี่น้องให้เข้าใจด้วยนะครับ ว่าคันนี้เครื่องฮีโน่คัสซี ใหม่นะครับ ยางดีทั้ง6เส้นครับ เดี๋ยวใครไปสานต่อวิ่งรถโรงเรียนเนี่ยก็ได้ครับ185,000 บาท ครับ เอาจริงมาต่อรองได้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องนะ พี่น้องดูอย่างเดียวไม่กดติดตามให้เลย คนถ่ายทำก็น้อยใจนะครับในกลางแดดเปรี้ยงๆนะพี่น้องนะ นี่ครับ ดูพระอาทิตย์นะครับตรงหัวเลยฮะ ร้อนจะเป็นลมแล้วพี่น้อง อ้อนวอนขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากพี่น้องครับกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ 185,000 บาทนะครับคันนี้ใครสนใจก็ทักมาครับ คลิปนี้ไปก่อนนะผมสวัสดีครับ